สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปสำรวจราคาที่ดินของถนนพลานะคะ ราคาที่ดินของเอ่อแปลงที่ติดหน้าถนนค่ะ ที่สำรวจเอ่อเส้นนี้ก่อน เพราะว่าเส้นนี้กำลังเป็นที่นิยมในพื้นที่บ้านฉางนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นหลักลงสู่ทะเลที่เป็นหาดพลานะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะเริ่มตรงที่เราสำรวจเราจะเริ่มตรงด้านข้างซอยด้านข้างโลตัสนะคะ ซึ่งทำใหม่จะเห็นว่าเนื้อที่ถนนกว้างนะคะรถสวนทางกันได้สบาย รถขับมอเตอร์ไซค์ก็อีกเลนหนึ่งก็สบายสบายนะคะ ถนนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกลางวันรถราก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นสี่แยก สี่แยกของถนนบุรพาพัฒน์เลี้ยวขวาจะออกสุขุมวิทได้นะคะเลี้ยวซ้ายก็ไปนิคมมาบตาพุดตรงไปเราก็จะไปนิคมอ่าขอโทษทีตรงไปก็จะไปวงเวียนพลา จากตรงไปเรื่อยๆจะเห็นว่าจะเริ่มมีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ก็ ขึ้นกับปริมาณแม่ค้าด้วยเหมือนกันค่ะตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นทางรถไฟนะคะเป็นทางรถไฟที่จะไปสิ้นสุดที่ นิคมมาบตาพุดนะคะ ข้ามทางรถไฟไปปุ๊บเนี่ยเรามองขวามือนะคะจะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยว จะมีที่แปลงหนึ่งอยู่ในซอยนะคะหนึ่งไร่ราคาก็ไปถามดูได้ก็ไม่ต่ำกว่าสี่ล้านนะคะ ในซอยนั้นซึ่งถนนตรงนี้จะแคบนิดนึง ถัดมานะคะเข้าไปในซอยข้างฟิตเนสตรงนี้ค่ะที่ทำลูกศรตรงไปสุดซอยก็จะมีที่แปลงหนึ่งที่กำลังจะจัดสรรนะคะแต่ก่อนเนี่ยขายไร่ละสี่ล้านเดี๋ยวนี้อาจจะเพิ่ม อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นซึ่งเพิ่มเท่าไหร่ก็ ขึ้นอยู่กับขนาดแปลงขึ้นอยู่กับ รูปลักษณ์ของแปลงนะคะต้องไปถามเจ้าของที่ได้เลยนะคะ อ่าตรงไปเรื่อยๆก็จะไปเจอกับ สนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์นะคะซึ่งที่ดินในสนามกอล์ฟเราไม่ต้องถามเลยนะคะคือไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ล้านอยู่แล้วต่อไร่ถ้าเป็นที่ดินเปล่านะคะถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ อ่าเนื้อที่ขึ้นอยู่กับ ขนาดของแปลงอีกทีนึงนะคะว่าอยู่ในมุมไหนตรงกลางตรงริมตรงท้ายนะคะงั้นก็ต้องเข้าไปดูในสนามกอล์ฟอีกที ตรงไปเรื่อยๆในเส้นนี้นะคะก็จะเห็นว่าจะเริ่มมีหมู่บ้านนะคะตรงไปด้านซ้ายมือจะเป็นหมู่บ้านสิริประภัสเป็นบ้านสองชั้นซึ่ง ราคาก็เริ่มต้นที่สี่ล้านเนาะแล้วเข้าไปในซอยก็จะมีเทวีโฮม เทวีโฮมนะคะก็ สองชั้นเหมือนกันก็หลักมากกว่าสามอะค่ะสามล้านนะคะ ตรงไปเรื่อยๆจะเห็นว่าถึงแม้สองข้างเนี่ยยังไม่มีบ้านช่องเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเนื่องจากที่มันแปลงใหญ่แล้วก็ราคาเนี่ย มันอาจจะยังไม่เหมาะที่จะทำจัดสรรนะคะ เขาก็เลยยังไม่มีใครทำอะไรนะคะ ตรงไปอีกนิดนึงจะเห็นว่าขึ้นโครงการใหม่ของศิริสานะคะ ตอนนี้ขึ้นป้ายแล้ว ราคาเริ่มต้นที่ สาม เอ็กซ์ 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 ซึ่งไอ้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยก็เดาได้เลยค่ะ คงไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า ล้านแน่นอนนะคะ เป็น เป็นโครงการที่อยู่ในบนเนื้อที่ประมาณ แปดสิบ ไร่นะคะ ลองเข้าไปดูแผนผังเขาอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ เลยจากโครงการไปเนี่ย ลองดูขวามือนะคะ จะมีซอยเข้าบัวขาวเมื่อกี้ค่ะ ตรงนั้นนะคะ เนื้อที่ก็เริ่มต้นที่ไร่ละ แปด ล้านนะคะ นะคะ ก็ถือว่าแพงเหมือนกัน แต่หน้ามันจะติดถนนแคบไปหน่อย เลยจากโครงการไปนะคะ มองขวามือจะมีร้านตัดเสื้อผ้าอยู่ จะมีป้ายเล็กๆ เป็นเจ้าของป้ายมาเขียน เจ้าของที่มาเขียนเอง ตรงนั้นเนื้อที่สิบ เอ่อ เนื้อที่หนึ่ง หนึ่งไร่กับห้าสิบสองตารางวา เปิดไว้ที่ สิบ ล้านนะคะ หน้ากว้างติดถนนก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แปลงเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เผื่อใครจะทำโรงแรมหรือทำอพาร์ตเมนต์ไปติดต่อได้ สิบ ล้านนะคะ แต่ตรงนั้นน่าจะต้องถมนิดนึง เพราะน้ำขังนะคะ ถัดจาก เอ่อ แปลงเมื่อกี้ไปก็จะเลยทางเข้าวัดคลองทรายไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็น เอ่อ บ้านห่างๆไปนิดนึง แต่ไอ้ที่ห่างนี่ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าแปลงแต่ละแปลงเนื้อที่มันเยอะ เลยยังไม่มีใครมาลงทุนนะคะ แต่จะเห็นที่ลงทุนชัดเจนก็คือซ้ายมือจะมี เอ่อ อพาร์ตเมนต์ที่ชื่อชวิยานะคะ ขึ้นโครงการสองละ คือขึ้นตึกที่สองละ น่าจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะคะ อันนี้ชวิยา ถัดจากชวิยาไปเนี่ย เนื้อที่ในโซนนี้นะคะ ที่จะเห็นลูกศรสีแดงเนี่ย คือไร่ละไม่ต่ำกว่า เก้า ล้าน ขึ้นอยู่กับขนาด แต่ไม่มีหนึ่งไร่แล้วนะคะ หนึ่งไร่จะมีแปลงที่ผ่านมาคือหนึ่งไร่กับห้าสิบสองตารางวา นอกนั้นจะมี สองไร่ ห้าไร่ แล้วก็เจ็ดไร่ในโซนนี้ แต่ว่าไร่ละก็อย่างที่บอกนะคะ เริ่มต้นที่ประมาณ แปดจุดห้า ล้านขึ้นไปนะคะ เราต้องซื้อเหมาหมดเลยด้วยนะคะ ฝั่งเนี้ยถนนฝั่งนี้จะต้อง เอ่อ ที่ฝั่งนี้จะต้องถมนะคะ เพราะมันจะต่ำกว่าถนนนะคะ แล้วก็บางแปลงเนี่ยด้านหลังจะติดคลองพลานะคะ ก็จะอาจจะมีทัศนียภาพที่สวยหน่อยนะคะ ส่วนถัดมาเรื่อยๆจะมีเลยจากร้านกาแฟ ทเวนตี้โฟร์ Cafe นะคะ จะมีอยู่แปลงหนึ่งที่อยู่ด้านหลังร้านค้าเล็กๆอะค่ะ จะเป็นที่เหมือนที่ตาบอด แต่ว่าด้านหลังติดคลอง คลองพลานะคะ แต่ราคาเนี่ยก็แรงอยู่เหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นที่ตาบอดนะคะ อาจจะต้องไปขอ เอ่อ ขอแบ่งทางเข้าจากแปลงด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนพลานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาไปทางหาดพยูน แล้วก็จะมีสะพานข้ามคลองพลาไปนะคะ เส้นฝั่งทะเลฝั่งขวามือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคานะคะ เอาง่ายๆคือร้านอาหารร้านใหม่ที่ที่เราที่เป็นที่นิยมอยู่ปัจจุบันนะคะ The Crab House หรือ The Crab House เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เช่าไม่ไม่ไม่สามารถซื้อได้นะคะ เขาเช่าเดือนนึงน่าจะไม่ผิดก็น่าจะประมาณเดือนละ สามหมื่นห้าพัน นะคะ เช่าที่ทำร้านอาหารแต่ว่าสัญญาเป็นรายปีไปนะคะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งถ้าใครต้องการที่ริมทะเลนะคะ อยู่ข้างโรงแรมเพพลาจะมีอยู่หนึ่งไร่ ด้านหน้าติดหาดเลยค่ะ ด้านหลังก็คือติดถนนเส้นเลียบทะเลนี่แหละค่ะ แต่ว่าให้ทาย อ่าเฉลยก็ได้ค่ะ ไร่ละแปดสิบล้าน ใครสนใจก็ถามมาได้นะคะ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นถนนที่จะไปหมู่บ้านจะผ่านหมู่บ้านสวนอากาศนะคะ ก็จะเลยไปสุดที่โรงเรียนรักภาษานะคะ แล้วก็ชนกับถนนพยูนนะคะ ตรงนี้จะมีซอยด้านซ้ายมือที่มันสามารถทะลุไปร้านอาหาร ทเวนตี้โฟร์ คาเฟ่ได้ที่เป็นร้านกาแฟนะคะ สามารถเลี้ยวไปทะลุกันได้ ถ้าเกิดใครมาจากเส้นพลาเมื่อกี้จะมาเส้นนี้ค่ะ เลี้ยวก่อนที่จะถึงโรงเรียนพลาก็ได้นะคะ ตรงนี้เลี้ยวมาเลี้ยวได้ เลยจากตรงนี้ไปปุ๊บจะมีที่ สิบแปด ไร่ เจ้าของขายเองตรงนี้ขายไร่ละสองล้านแปดสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ด้านขวามือประมาณไร่ละสามล้านห้าแต่คือ สิบสอง ไร่ ใครสนใจแปลงใหญ่ก็ไปเลือกได้เลย ถัดจากตรงนี้มาก็ยังมีที่แปลงเล็กสำหรับคนสนใจนะคะ เผื่อสนใจที่แปลงเล็กมีแบ่งล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ซอยหก อยู่ซอยหก เลี้ยวเข้าตรงนี้นะคะ สู่ซอยหก จากปากซอยเข้าไปแค่ประมาณ หกสิบ เมตร หรือ แปดสิบ เมตร ประมาณนี้ค่ะ จะไปเห็นคลอง จะเป็นสะพานข้าม ถนนตรงนี้จะ จะเหมือนจะเป็นที่ต่ำนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันต่ำลงตามแนว แนวคลองเฉยๆนะคะ ที่แปลงนี้ขวามือจะสังกะ ที่แปลงนี้ขวามือนะคะ เขาถมเรียบร้อยแล้ว สูงกว่าถนน ตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งล็อกเอาไว้นะคะ เริ่มต้นตารางวาละ แปดพัน สำหรับคนที่มีงบน้อยต้องการแปลงย่อยจะทำบ้านที่เป็นเนื้อที่ส่วนตัว หรือว่าจะซื้อไว้เก็บไว้เก็งกำไรระยะยาว